3 สาเหตุนะคะที่ทำให้คู่รักยิ่งอยู่ก็ยิ่งเบื่อนะคะ คู่ของคุณเป็นอยู่ไหมคะ คือเวลาเนี้ยที่มีความรักที่อยู่ด้วยกันมา 3-5 ปีเนี่ยช่วงหลังๆมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ายิ่งอยู่ด้วยกันแล้วก็ยิ่งเบื่อนะคะ ไม่มีการ support ไม่มีการพูดจาดีๆซึ่งกันและกันเลยอะไรแบบนี้ไม่มีความหวานซึ่งกันและกันเลยนะคะคุณรู้ไหมว่ามันมีสาเหตุอยู่3สาเหตุนะคะถ้าคู่ของใครที่เป็นอยู่นะคะไปรู้กับครูพอลาได้เลยจ้ะข้อที่1ก็คือนะคะสาเหตุที่ทำให้ยิ่งอยู่ยิ่งเบื่อก็คือความเสียใจในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะความเสียใจในความสัมพันธ์ก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะรับปากว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้รับปากว่าจะเลิกทำแบบนั้นแล้วไม่ทำอีกแล้วนะคะการรับปากตรงนี้และทำไม่ได้นะคะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นเกิดการเบื่อหน่ายนะคะและก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยนะคะบอกอะไรก็ไม่ฟังบอกอะไรก็ไม่ทำตามหรือ รับปากแล้วก็ทำไม่ได้พวกนี้รู้สึกเบื่อจังเลยอะไรอะไรรับปากแล้วก็ทำให้ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ2ก็คือการขาดความสมดุลนั่นเองนะคะการขาดความสมดุลก็คือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะทำสิ่งใดให้นะคะและอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่เห็นคุณค่านั่นเองนะคะไม่เห็นคุณค่า มันเหมือนกับว่าคุณทำให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวคุณ support เขาอยู่แค่ฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เคย support กลับคืนมาเลยไม่ว่าจะเป็นคำพูดดีๆกำลังใจหรือว่าการให้ของขวัญการพาไปเที่ยวหรือว่าการ support ให้คำปรึกษาใดๆก็แล้วแต่นะคะสิ่งนี้ขาดความสมดุลเพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณให้แค่ฝ่ายเดียวอีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้สึกรู้สาเลยว่าจะให้กลับคืนมาหรือถ้าเคสที่หนักจริงๆก็คือให้ไปแล้วเขาไม่เห็นค่านี่ยิ่งหนักเลยนะคะทุกคนนะคะนี่คือสาเหตุที่2นะคะสาเหตุที่3ก็คือนะคะความเหงาและความเครียดนั่นเองนะคะความเหงาและความเครียดสาเหตุมาจากคือการที่คุณ รับภาระมาเยอะจากที่ทำงานนะคะ รับภาระมาเยอะจากที่ทำงานแล้วก็มาถึงบ้านก็ไม่ปล่อยวางนะคะก็ยังคิดสมองยังอยู่กับการทำงานนะคะ นู่นนี่นั่นและปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเหงานะคะฝ่ายหนึ่งเหงาฝ่ายที่เหงาก็จะเบื่อนะคะเบื่อเพราะว่าอะไรคุณไม่วางบทบาทจากการที่ทำงานให้วางลงไว้ที่ทำงานพอมาถึงบ้านคุณก็ต้องสวมบทบาทการเป็นสามีการเป็นภรรยาที่อยู่ที่บ้านนะคะตรงนี้เพื่อเติมเต็มให้กันและกันนะคะเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเครียดกับการทำงานนะคะหมกมุ่นใส่ใจอยู่กับการทำงานปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเหงานะคะตรงนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการเบื่อเหมือนกันนะคะคู่ของใครเป็นอยู่บ้างคะคู่ของคุณเป็นอยู่ไหมนะคะตรงนี้นะคะ ครูคาร่านะคะขออภัยนะคะครูพอลล่าเปลี่ยนมาเป็นชื่อครูคาร่านะคะเพราะว่าอาจารย์คมนั้นเปลี่ยนให้นะคะ ครูคาร่าก็ยินดีคาร่าที่แปลว่าเพชรหรืออีกในหนึ่งก็คือแปลว่าที่รักนั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเบื่อนะคะไปเจอกันในคอร์สนะคะสั่งจิตพิชิตรักตรงนี้นะคะราคาเต็มอยู่ที่ 5,900 บาทสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้จะได้ราคาที่990 บาทขออภัย990 บาทนะคะทุกคนนะคะในนั้นจะมีสอนให้ทุกคนเติมเต็มในชีวิตคู่ที่ขาดหายไปนะคะและ สร้างความตื่นเต้นสร้างความกระตือรือร้นให้กับคู่รักของคุณให้คู่รักของคุณรักคุณตลอดเวลารักและหลงคุณตลอดไปนะคะในคอร์สนั้นจะมีคีย์ดีคีย์เด็ดแพงมากๆนะคะสำหรับใครที่มีความเบื่ออยู่และเป็นสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งใน3สาเหตุที่ครูพอลล่าบอกที่ครูคอร่า บอกนะคะโอ้ยังไม่ค่อยชินกับชื่อใหม่นะคะ ที่ครูคาร่าบอกนั้นก็คือเม้นได้นะคะและก็ปรึกษาฟรีได้ที่ลิงก์โปรไฟล์เลยนะจ๊ะทุกคนด้วยรักครูคาร่าจ้า